สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะพาต่อสายปู่ลึกลับนะครับผมเนาะท่านไปเดินธุดงค์มานะครับที่หายไปในงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือมีแนวทางจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบอกญาติโยมเนี่ยถูกกันเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางปู่ท่านพร้อมๆกันเลยนะครับ
จะเล่นลูกหลานคนที่เที่ยว
ครับกราบนมัสการครับปู่
ไก่ใหญ่นี่เด้อปีใหม่
ครับครับปู่
เริ่มรวยๆสุขสุขคนด้านยุ่มก็เลย
ครับปู่
ว่าปูไปจุดลงเขาก็กลับมาเมื่อคืนนี่ละ
โอ้ปู่ไปธุดงค์ที่ไหนมาครับปู่
ว่า นี่ไปอะไร พี่บุญมั่งสาหารรักน้อย
โอ้ครับครับปู่
ไปพี่บุญ
ครับ
เลยเดชแล้วไปอีกเลยวนไปอีก
ครับครับปู่ อ๋อปู่ไปธุดงค์บำเพ็ญศีลมาใช่ไหมครับปู่
ไปเก่งครับพระวินัยของเจ้าของมาละ
ครับครับปู่
มันบริยูเลยเจ้าพอดงานมัน โอ้ย โอกาสพักผ่อนนี่ยาก
ครับครับปู่
มันจะติดเด็กถ้าไม่เรียกเขาเปิ้น
ครับปู่ แล้วการที่ไปเดินธุดงค์แบบนี้มันมีข้อดีเยอะไหมครับปู่
มันกะนี่ข้อดี แต่มาจะไม่มีข้อเสียอะไรหรอกที่ก็ข้อดี
ครับปู่
เอาได้บุญได้กุศลอานิสงส์ก็ได้หลาย
ครับปู่
เอาไปบำเพ็ญตนของเจ้าของให้เป็นประโยชน์
ครับปู่
บ่ได้หมกมุ่นอยู่กับวัดกับว่า
ครับ
ออกไปแก้ผาย
ครับ
ญาติโยม ทั้งบ้านใกล้บ้านไกล
ครับ
ออกไปพูดไปผายญาติโยมเป็น อยู่ไม่กิน
ครับปู่
ว่าในงานพ่อก็ได้มือมันออกนะพ่อทั่วไปย้ำๆมันนะ
ครับ
แต่ละมือมันออกเลยพ่อให้หาเนื้อ
โอ
ค่ะ โอ้
51ใช่ไหมครับปู่
หาเนื้อปั๊บ039
039 โอ้หวีดไปแต้มหนึ่งเกือบได้3ตัวเนาะปู่เนาะ
039
ครับ เอาละ โทรไปหาเอ็ดมินโอ้ยบ่รับบาดพ่อก็เลย บ่โทรเลย
อืมครับปู่ครับ
ก็เลยออกธุดงค์ไปเลยบาดเนี่ย
ครับปู่อ๋อธุดงค์ไปเลยใช่ไหมครับปู่
ว่าตัวหาเอ็ดมินบ่ตีแล้วก็ออกธุดงค์เลยบาด
อืมครับโอ้พอดีปีใหม่แอดมินก็ติดธุระก็คือไม่ได้รับสายใครเลยครับปู่ช่วงปีใหม่ครับ
โอ้ยอยากงานอยู่อยากงานอยากอยู่อยากอยู่
ครับก็คือว่า
บ่ว่าง
ครับไปทำธุระอยู่อุบลวุ่นวายมากเลยครับปู่ช่วงปีใหม่ ครับปู่ผมก็เสียดายเหมือนกันครับ
ตอนนี้ที่ว่ามันเงียบแล้วว่า
ครับตอนนี้ก็ นะครับ FC ก็รอกันเยอะมากเลยครับปู่สำหรับแนวทางของปู่งวดนี้ครับ ครับปู่ก็คือถามหากันเยอะเลยครับ <laughs>
บอกว่าพอไปธุดงค์ตัวบอกให้ญาติโยมเพิ่นรับทราบนำแน่
ครับครับปู่
พอไปกลับมาไปบ่มีหยังพากันไปโต้ลมหนาวเจ้ๆเนี่ย
โอ้ ครับปู่
ปรากฏอยู่ตั้งพระลานหินแย่ๆแล้วก็นั่ง กดไปกดมัน
ครับปู่
โอ้ บ่ไหวบ่ไหว เลยลงมา
ครับปู่หนาวมากเลยใช่ไหมครับปู่
ว้ายตั้งลมจ้อยลมก็ลมอุบาทอุปโล
ครับ
ลมแห้งอยู่
ครับครับปู่
ค่ะ
พอก็ได้ลงมาอยู่หลังจาก ได้น้ำผีสางนั่งไม่อยู่ในหลุมในป่านั่นละ
โอ้ครับปู่
เพราะมันผีตายทั้งคนเนื้อนี่ได้น้ำผีอยู่ต้นไม้ใหญ่อยู่ในดงในผู้คน
โอ้อันนี้ผีอะไรครับปู่
มัน เขาเรียกว่าผี สิงกระจิตอยู่ในต้นไม้นี่ล่ะ
โอ้ครับครับปู่
เขาก็จะเป็นนั่งไม้นั่งไรคือต้นตะเคียนเท่านี้ละ
ครับครับปู่ อ๋อก็คือปู่ไปธุดงค์มาเพื่อนก็เลยมาบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ที่ละลิงยิ่งเบอร์ไปเมื่อคืนเมื่อมันตี 5บ่
ครับปู่ตี 5ครับปู่
เก็บกดแล้วนี่เริ่มดีออกเดินทางมาวัดแล้ว
อืมครับปู่ครับ
ละเริ่มเก็บกดแล้วนั่น
ครับครับปู่
ไปน้ำกันกับหกองค์
ครับ
ไปน้ำกัน
โอ้ครับครับ
ไปบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ก็ไปโปรดสายญาติโยม
ครับปู่
คนบ่มีอยู่ไม่กินน้ำ
โอ้ครับครับ
โอ้ พอสมควรอยู่เด้อหนาวหนาวเป็นยังไง
ครับปู่หนาวครับ
บัดโค้งกับมาหาบ้านเราอีเขาวนมีจังแห้ง
ครับปู่
โอ้ลมมันบ่ไหลใจว่าอยู่ทั้งฝุ่นมันลมแห้งอยู่
ครับครับปู่
ลมแห้ง
ครับปู่แล้วปู่ครับแล้วเลข51กับ09นี่ญาติโยมถูกกันเยอะไหมครับปู่งวดก่อน
ได้ยกเจ้าตัดแล้ว
โอ้ตัดซื้อ09ด้วยใช่ไหมครับปู่
ว่าเมื่อเจ้านี่ อีกหนึ่งตัวมาพอกำลังยาก
ครับ
ญาติโยมมันอยู่ใกล้ๆวัดเขาเนี่ย
โอ้ครับครับปู่
วัดมาวัดวัดไอ้ วัดเนี่ยคู่แสงมาแล้วแสงวัดแสงก็มาเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ครับครับ
ไปที่วัดแสงก็มาหาปู่
ครับครับปู่ อืมครับ
แถวบ้านนั่น เจ็ดฟ้านบ้าง กล้วยลำกล้วยรอง <laughs> มาจุ่มมาเจ้าเนี่ย
อืมครับครับ
หลาย
ครับครับปู่
หลายคนอยู่
ครับปู่ครับแล้วผีที่มาบอกปู่นี้มาบอกต่อหน้าหรือว่ามาบอกในนิมิตฝันครับปู่
มันเป็นพอนั่งสมาธิเนี่ยล่ะ
ครับ
เขาความฝันในสมาธิ
โอ้ครับ
เขาความฝัน
ครับปู่ มาเป็นแบบสภาพดีๆหรือว่าเป็นยังไงครับปู่มาบอกยังไงครับ
มาเป็นสภาพเป็นผู้สาวงาม
โอ้ครับ
นุ่งเขียงสบายสีขาวใส่ชุดขาว
ครับปู่ครับ
งาม ผมมาผมตกไร
ครับ
อยู่กลางหลังละผมยาวกลางหลัง
โอ้
มาบ่ดีอยู่
ครับปู่
โอ้สองมือซ้อนๆกันหรอ
โอ้ครับ
งวดแรกๆมาบอกพอ
ครับ
ลูกหลานก็บ่มีหยังแหละที่ใส่บาตร บ่มีก็บ่เป็นหยังแล้วว่าจิตใจต่อตั้งเขาก็ได้บุญได้กุศลคือเขาล่ะโยม
อ๋อ
ว่าหาเนี่ยสิมาใส่ก็ได้หรอกบาตรเนี่ยนะ
ครับปู่
ดิฉันก็มีแต่ เลขนี่ล่ะสิฝาก ในบาตรปู่ไปเด้อว่าท่านอ้าว
อ๋อ
เป็นหยังเนาะเลขหยังเนาะล่ะไม่ออกแต่แล้วบอกพ่อก็เลยถาม
ครับ
มันเลยบอกว่ามันเลยเขียนเลข539ใส่บาตรเลยไหมล่ะ
โอ้539อื
เขียนเป็นกระดาษใบน้อยๆพิมพ์ใส่บาตรปู่เลย
ม โอ้ครับปู่
งวดแรกๆ
อืมครับครับ
มาเมื่อคืนนี้หมอเลยมาย้ำว่า เอา ก็ดีไปอีหลีที่แถมพอดในอีกครั้งหนึ่งเนอะปู่
ครับ
โอ้ยคือหลายแต่ลูกหลาหลายกับพยายาม หาให้ได้
ครับ
อย่าลืม ก็เลยให้ปูนี่เป็นสองหาง
ครับปู่
147
147
ที่เรื่องตัดลางนั่นนะ47กับ6กับ64
อืมครับ147กับ64ใช่ไหมครับปู่
แมน
อืมครับ
มาแล้วก็ใส่ดินใส่ในบาตรปูเนี่ยละ
ครับปู่
ย่างไปประมาณสัก3-4 วานี่ละ อ้าวเนี่ยบางส่วนเราก็เห็นแล้วมีจัดเลย
อืมครับปู่ครับ
นี่ละ สุดท้ายแล้วเนี่ย147
ก็คือเป็นผีตนเดียวแต่ว่ามาย้ำเลข
ว่าคนละต้นกัน
มาสอง
คนละฝั่งทาง
โอ้ครับปู่
อาณาผู้หนึ่งที่เขตอยู่ เลยข้าม ผาน้ำน้อยไปอีก
ครับปู่
ประมาณ2-3 ก้าวนี่ละมันจะมีต้นไม้ใหญ่จวนต้นหนึ่ง
ครับ
แต่คุณเขาบอกแรกๆเลยคืออยู่ฝั่งทั้งนี้
โอ้ครับ
ในระหว่างสองฝั่งนี่แหละจักอันไหนจีไปจักอันไหนจีอยู่
โอ้ครับปู่
ญาติโยมเพิ่นได้หูได้รับทราบนำเนี่ย
ครับครับ
ผีคนละคนบอก
อืมครับปู่
เนี่ยพอก็เลยแต่เดือดเลยยิ่งเบื่อไปเลยตีห่าง
ครับ
โอ้ได้แล้ววะ พอก็มิตรว่าได้แล้ว
ครับปู่ อืมก็คือเป็นผีผู้หญิงทั้งคู่เลยใช่ไหมครับปู่
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย ไอ้ว่าเอิญง่ายๆคือว่าเดี๋ยวนี้พอนี่ว่า ผีอยู่ต้นไม้ไงคือเป็นนางบังบดทั้งนั้นเลย
โอ้ ครับ
บังบด ผีบังบดคักๆล่ะ
ครับปู่
ผีบังบดเลยที่เขาควบฝันนี่
โอ้ผีบังบด
นั่งคุยกันกับพ่อเนี่ย
โอ้ครับปู่
นั่งคุยกัน
อืมครับครับปู่
เขาว่าผีบังบดในดง
ผีบังบดในดง อืมครับ
ป่าเป็นภูเป็นเขาอย่างเงี้ยละนี่ละ
อืมครับ
การแสดงจนว่าแเขาอูจังที่คือผีบังบด
ครับครับปู่ แล้วผีบังบดนี่เข้ามาจากไหนครับปู่
เขาที่แอบจริงแต่จิตอยู่ต้นไปไง
อืมครับปู่
แล้วตาพุ่ม มองเขาที่ แต่จิตจริงอยู่นี่เขาที่เรียกบองอยู่
โอ้ครับ
แต่มันใกล้หมู่บ้านแต่มันใกล้ทางคนเขาก็บ่อยู่
ครับครับปู่
เขาจิไปอยู่โดดเดียว
ครับ
เขาจะอยู่โดดเดียว
ครับปู่
บ่มีเสียงไปรบกวน
ครับปู่
นี่คือเขาบำเพ็ญจริงคือกันกับเขาน่ะละ
ครับครับปู่
บำเพ็ญจริงคือกัน แต่เขาจะเรียกบางอยู่ว่าบางไหนสงบ
ครับ
บางไหนบ่สงบ
ครับปู่
นี่ละ
แล้ว
โอ้ยจะมันโอ้ยบางคนมาบอกกันคือมาบอกกันที่เรา
ครับปู่ อืมครับ
เขาก็ เพียงแต่ว่าเขาบ่ได้เห็นกับเขาว่าจังหันกันตัว
โอ้ครับปู่เหมือนคน
วันนี้กันอยู่ ตุลากับมันอยู่ต่อไปนี่อาจที่เขาจีบ้าอีก
มาปกติ
เขาเกี่ยวกับเขาคนเดียวมาจังหันน่ะ
โอ้ครับปู่
พังแต่ผีบางบดแปลงร่างได้ปั๊บทุกอย่างอยู่แนว
ครับครับปู่
พระเจ้าพ่อลงจากผู้มากกับพ่องูตัวบักไง
โอ้ครับ
อืมค่ะ
พ่องูจริงลงนี่ล่ะ
ครับปู่
ไปจ้าจ้าก็เลยพ่อก็เลยยืน ถวายท่าให้มันไปก่อนเราจะไปที่หลัง
โอ้ครับ
ไปตั้งมันเด้อ ท่านจะงูเลย
ครับ
ผู้ขากับไปตั้งผู้ขาปฏิผู้ขาจะกลับบ้าน เอายางไว้ในว่าคอยยางไปเวลาตูบักไง
ครับ
ห้วยว่ามันจะทำกระตุ้ยไปแล้ว
โอ
อื้
ครับ
มค่ะ
ตำปื๊ดเหลียบยุบยับยุบยับอยู่
อืมครับปู่ โอ้แต่เขาว่าเห็นงูนี่แสดงว่าจะได้โชคใหญ่นะครับปู่
โอ้ย เพราะว่าโชคเนี่ยล่ะ เพราะว่าจริงนี่โชคเนี่ย
ครับปู่
บ้านในอีหลีบ่มันตู่น้อย
ครับปู่
เพราะกันอยู่ว่าพระกัน พระสามที่องค์พระกันยืนเบิดทุกองค์เลย
อืมครับครับปู่
เอาว่าแต่พญางูไปก่อนแล้วนี่ไปทั้งคน
ครับ
หางด้วน หางด้วน
หางด้วนงูเห่าหรือเปล่าครับปู่
บ่แม่นเพราะว่ามันสิเป็นงูสิงลงมามันดำแม
อ๋อ ครับครับปู่
ดำปึ๊ดเลย
อืมครับ
พอก็เลยบอกโอ้ยโชคโชคโชค โชคโชค
ครับปู่
แต่ว่าตัวนี้นั่นเหรอ
อืมครับ
ตัวใหญ่ นั่นละอันที่พอ อันเกี้ยวนั่นละเลขตัวนี้ละไอ้ญาติโยมคนหนึ่งลองเบิ่ง
ครับปู่
คนถามหาปูหลายวะ
แล้ว ครับก็ถามหากันเยอะอยู่ครับ
เจ้
ครับคอมเมนต์ในช่องครับปู่ว่าปู่หายไปไหนวะ
เจ้
ครับก็ถามหางวดก่อนครับ
ไปเที่ยวที่ชื่อดอกผมกลับแล้ว
<laughs> ครับก็ช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับปู่
ไปบำเพ็ญตนช่วงปีใหม่
ครับครับปู่
มันได้บุญปลาที่สูงตัว
อืมครับครับ
ได้เป็นหลายที่สุดเพื่อบำเพ็ญ
ครับ
ตรงกับปีใหม่นี่
ครับปู่
เอาปีเข้าออกจากร่างกายเอาปีใหม่เข้าร่างกายเฮา
ครับปู่
ค่ะ
นั่นละ เฮ็ดทุกปี
ครับ
หมดปูนี่พากันเป้ากันเฮ็ดทุกปี
อืมครับ
แต่ว่าต่ออายุก็ว่าได้
ครับปู่
พูดแล้วไปเข้าดาวอยู่ตั้งผู้
อืมค่ะ
<laughs> ครับ
มวนกุ้มอยู่ได้แหละลูกหลาน
อืมครับปู่เป็นตาหนาวเนาะอุบล
ดาวอยู่ รักษาว่าจิตด้วยกันโอ้ยจากมาจากไหนล่ะตอนเข้าดาวนะ
ครับ
ว่างก็เจ๊กาเจ๊กากูดูกูดูโอ้ย เขาก็มีจิตใจคือกันครับมนุษย์เท่าเด้อบ่ได้แท้
ค่ะ
ครับ
นกกระเว้ากระไร
ครับ
ว่างว่าท่านโอ้ย ได้บุญได้อานิสงส์ แล้วพวกข้าก็ได้ก็จะขอบำเพ็ญสืบต่อไปศาสนาพุทธ เดี๋ยวนี้สาเอ้ยศาสนาพุทธเราเริ่มจีเจียมไปหลายแล้วเด้อ
ครับ
ย้อนพระก็มีโยมก็มี แต่หัวล้นไปคุบประคุ้มแล้วก็หาบิณฑบาตน้ำตลาดมาเด็ก
<laughs> ครับปู่
ไปกินจังไหนตั้งตีสี่ตีห้าไปยืนอยู่หัน
ครับ
โอ้ยพอเป็นตาแล้วศาสนาพุทธเนี่ย
ครับปู่
บอกไปหลายมันยังไล่ลูกละ
ครับครับปู่แล้วปู่ได้เอาเลขอันที่ว่าผีบังบดมาบอกเอาไปเสี่ยงหรือยังครับปู่
พอแล้วเมื่อแรงเนี่ยเราพอที่เริ่มอ่ะ
โอ้ครับปู่
แรงของแท้พอ
ครับปู่
ก็ลงมา
อ๋อปู่เพิ่งลงมาใช่ไหมครับยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมครับปู่
ผู้ญาติโยมอยู่ใกล้วัดก็เจ้าว่าแล่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวละล่ะ
โอ้ครับครับปู่ครับ
ลอตเตอรี่
ครับส่วนตัวนี่ปู่ชอบตัวไหนที่สุดเลยครับปู่
ส่วนตัวนี่พอมักอยู่147นะ
โอ้147โอ้
539นะเป็นตัวรองเด้อไอ้เนียน39นั่นนะ
ครับ ครับครับปู่ครับ
ก็รอเบิ่งงานมือคงจุดท้ายมันจะมาจากไหนอีก
ครับครับปู่
แต่ว่า เมื่อแรกพอเดียวเลขจุ้งนี่เจียงเบิ่ง
ครับปู่
ขันถามมันล้วนลิงจริงลิงจริงอยู่คือเก่าแต่ก็คือ ได้เงินแล้ว
อืมครับปู่ครับ
ได้เงินแล้ว
ครับครับประกอบกับปู่นี่เห็นงูตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมครับปู่
โอ้ยล่ะ ผิงข้าตากะกักพักกันยืนเบิ่ง จำพี่แข้งกะกักว่า
โอ้ครับ
ป้าดงูจังไหนยังออกมา โอ้ยบ่เจ้าพอย่างออกมากำลังงานมันย่างรวยรวยออกเลย
อืมครับปู่
ก็ตื่นอยู่แล้วครับหลวงปู่ก็ตื่นพวกหลวงปู่ล่ะเฮาก็ตื่นเฮา
ครับ
มันตัวใหญ่เนาะค่ะ
โอ้ มันตัวใหญ่ล่ะมันตัวใหญ่อีหลี
ครับ
มันจริงๆฮอดไก่ ได้หมดแล้ว
<chuckles> ครับขนาดผมเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยครับปู่ตัวใหญ่ขนาดนั้นครับ
ตัวใหญ่ล่ะตัวใหญ่
มันเป็นดงเป็นป่านะคะ
เออส่วนใหญ่เป็นดงอยู่กับตามดงตามป่าอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
มันอยู่ในดุงในผู้ไหมล่ะ
อืมครับ
น้ำกับผู้อึดใช่ไหมล่ะย่อยลงมาไหลลงมาน้ำห้องหญิง
ครับ
ถ้ากันสงอาบจุ่มน้ำมันเย็นเย็นคืออย่างนี้
ครับครับปู่
ไหลมันต้นผู้
ครับทีนี้ก็รอปู่เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงใช่ไหมครับปู่
พอติดตั้งพิธีเชียงมือแรงก็ได้หรือมือก็ได้
ครับครับปู่
จะลองเชียงเบิ้ง
อ๋อก็คือจะเสี่ยงในบาทอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
มันสิดีหรือมันสิไปยังไง
ครับ
แต่มันที่เป็นท่าน่ะก็ตั้งที่บอกอีกเดือนนึง
ครับครับปู่ยังไงรอดูโค้งสุดท้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เบิ่งโค้งจุดท้ายเด้อ
ครับครับ
แต่ว่ามันนี่พอขึ้นในสองแถว
ครับครับปู่
มาแถวใดกับญาติโยมเพิ่น พักเอาไปซื้อลอตเตอรี่รอด
ครับครับปู่
สองแถว
ครับ ยังไงก็ปู่ที่ปู่ชอบที่สุดก็คือ147ใช่ไหมครับปู่ตอนนี้
ลอง147นี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็รอให้ปู่เสี่ยงเบิ่งซะก่อนอีกเนาะค่ะ
เออเผื่อ ครับเผื่อเสี่ย
ไอ้เจียมอีกไอ้เจียมอีกเกี่ยวนึงสักพัน
ครับปู่ ครับ
มันนี่ว่ากันอีก
เผื่อ ครับครับเผื่อเสี่ยงไปแล้ว 147
ทุกหมดนี่ครับเจียงเขายุ่งหมดนี่
ยังไม่ได้ ครับปู่
โอ้ยหาหนึ่ง ตรงๆเลยยังวะ
อืมครับปู่ก็เสียดายเนาะ
โอ้ยพี่พอเปิดโทรศัพท์พอรับไม่พอกันเสียใจอยู่
ครับปู่
แต่มันเปิดที่ญาติโยมก็จะได้ทุนขึ้นอยู่หรอกทุนที่เสียไป
อืม ครับครับปู่
เอาบ่หลายเกินแก้เรามันบ่เบิดจริงหรอก
ครับครับปู่งวดนี้แก้ตัวใหม่ก็ได้ครับปู่
ค่ะ
นี่ละได้คำนี้ละบอกงานยกคนไป
ครับปู่
ได้จุดลงมากอะไรตัวนี้
ครับครับ
อาจสิเข้าสามตัวอีกเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ ครับผม
ถ้ามันเป็นเงินบุญเงินพูดไหน
ครับปู่
รอโค้งสุดท้ายมือมันออกพอที่บอกอีกเจ้านึง
ครับครับปู่
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับปู่
เอา อย่าลืมบอกแน่โยมพ่อแม่เด้อลูกหลาน
ครับผมได้ครับปู่
เอามีดีได้จะเล่นก้าวหน้าดูลูกหลานเด้อ
ครับสาธุครับขอบคุณครับปู่
อาจจะเล่นพร้อมโยม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางนะครับผม ของปู่ลึกลับนะครับเป็นผีบังบดมาบอกปู่ไปธุดงค์มานะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่ลึกลับนะครับแนวทางประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ก็เดี๋ยวตัวที่ปู่ชอบที่สุดก็คือ 147 นะครับเดี๋ยวรอให้ปู่ท่านนี้เอาไปเสี่ยงอีกทีเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าตัวไหนจะเป็นตัวเด่นหลังจากที่ปู่เอาไปเสี่ยงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ปู่ชอบ 147 นะครับเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ